มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ราชกิจจา โปรดเกล้า พลตำรวจโทสุรเชษฐ์นั่งที่ปรึกษาสบ 9วันที่ 28 มีนาคม 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่อง ให้ข้าราชการพลเรือนสามัญพ้นจากตำแหน่งและแต่งตั้งข้าราชการตำรวจ มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หักพาล ข้าราชการพลเรือนสามัญ ซึ่งคณะกรรมการข้าราชการตำรวจมีมติเห็นชอบให้รับโอนมาบรรจุเป็นข้าราชการตำรวจ พ้นจากตำแหน่งที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรี หรือนักบริหารระดับสูง สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี สำนักนายกรัฐมนตรี และแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาสบ 9 สำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคม 2564 ประกาศณวันที่ 28 มีนาคม 2564 ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ ขณะเดียวกันมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งข้าราชการตำรวจดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ถึงผู้บังคับการจำนวน 75 นาย ให้มีผลณวันที่ 1 เมษายน 2564 ผู้รับสนองพระบรมราชโองการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ขอขอบคุณราชกิจจานุเบกษาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ